สวัสดีค่ะ หมอบีนะคะ แพทย์หญิงกุลวิภาภัสร์นะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วก็เส้นผมนะแล้วก็เป็นผู้บริหาร Blossom Clinic และ BOS Medical Center นะคะ ด้วยความที่ทีมแพทย์ของ Blossom Clinic นะคะ เรามีโอกาสได้เจอกลุ่มคนไข้ที่เป็นคนไข้เรื่องของผมค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แล้วเราเองก็เลยได้มีโอกาสได้มาคุยกันว่ากลุ่มคนไข้เรื่องผมเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะปัญหาของคนไข้มีค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแค่ระยะเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมร่วงผมบาง หรือคนที่มีหนังศีรษะที่เป็นหนังศีรษะแห้ง มีรังแค หรือมีการระคายเคือง ดังนั้นเนี่ยความเป็นหมอเฉพาะทางของเราเนี่ยก็คือต้องมาแบ่งก่อนว่าคนไข้แต่ละกลุ่มมีการรักษาที่ตอบโจทย์ยังไงบ้าง กลุ่มคนไข้เนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะคะ แล้วตัวหมอเองนะคะก็เลยได้คุยกับทีมหมอแล้วว่าการรักษามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ กลุ่มบางกลุ่มเนี่ยใช้ยาทาหรือทำทรีทเมนต์ก็พอแล้ว เราก็เลยคิดค้น Customized Hair Treatment เนี่ยขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุกกลุ่มปัญหาของเรื่องเส้นผมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมบาง หรือกลุ่มผมที่มีปัญหาหนังศีรษะแห้ง มีการระคายเคืองหรือรังแค หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่เป็นหนังศีรษะมันหรือค่อนข้างลีบค่ะ แต่ตัว Customized Hair Treatment ของเราเนี่ยค่ะเขาจะถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยโจทย์ของการรักษาเป็นหลักก่อนนะคะ เพราะเรารู้ว่าหลายๆคนที่มีปัญหาเส้นผมมีปัญหาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมร่วงใช่ไหมคะ หรือบางคนหนังศีรษะเรื่องของผมแห้งรังแค หรือบางคนเป็นผิวมัน อันนี้จะถูกพัฒนาด้วยการรักษาให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีก่อน งั้นการรักษาอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องมีการทำให้รู้สึกผ่อนคลาย relax ไปด้วยในการทำก็เลยได้ผลลัพธ์ทั้งเรื่องของการรักษาแล้วก็การผ่อนคลายไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการรักษาที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเลย ดังนั้นการทำทรีทเมนต์กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็น Best Result with Best Relaxation นะคะ ที่ Blossom Clinic ค่ะ